สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอ 1 คันนะครับผมสำหรับรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับผมจากค่ายโตโยต้ารถอีโคคาร์สัญชาติญี่ปุ่นแบรนด์จากโตโยต้าสภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับผมลูกค้าถามมาจะเป็นจำนวนมากวันนี้จัดมาให้แล้วในราคาเบาๆนะครับผมกับ TOYOTA AVANZA ปี 2004 มือเดียวป้ายแดงออกห้างไม่เคยติดแก๊สที่สำคัญรถอายุขนาดนี้ยังมีประกันชั้น 1 ยาวยันตุลา 67 เลยนะครับผมสภาพผมให้เลย1ใน100จะให้เป็น1ในพันก็ว่าได้นะครับผมสวยงามนะครับผมน่าใช้น่าคบหาราคาไม่แพงราคาเบาๆไปกันได้7ที่นั่งนะครับและก็ประหยัดน้ำมัน นะครับคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับภายในเบาะ3แถวนั่งได้7ที่นั่งเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงด้วยนะครับผมและที่สำคัญยางนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ไม่นานนะครับยี่ห้อ Bridgestone ปีไม่ลึกดอกหนาๆใช้งานกันยาวๆผมถึงบอกว่ามันให้สภาพ1ในพันก็ว่าได้สีลูกค้าเพิ่งเคลมมาเมื่อปีกว่าๆนี้เองนะครับผมเงาฉ่ำทั้งคันไร้ริ้วรอยนะครับผมหรือใครไม่พอใจอยากจะไปเคลมสีเล่นก็สามารถไปเคลมได้เพราะว่ายังมีประกันชั้น1มาให้เกือบ1ปีเต็มนะครับผมรถโดยรวมพร้อมใช้งานสายค้าขายสายครอบครัวสายอเนกประสงค์แนะนำคันนี้เลยนะครับจุได้เยอะนั่งสบายไปที่ไหนปลอดภัยหายห่วงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันบ้างภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันภายในสวยใสสะอาดสะอ้านเลขไมล์ก็แค่ 220,000 กว่ากิโลเท่านั้นเบาะมีถึง3แถวแอร์ด้านหลังก็มีถึง3นี่นะฮะ3ช่องรับรองเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนี่นะฮะเบาะสามารถพับได้ทั้ง2แถวเลยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับด้านหลังผมก็เข้าไปนั่งได้นะฮะถือว่ากว้างนะครับผมกับ Toyota Avanza นะครับใครที่หาอยู่นะครับวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ด้านท้ายนะครับผม กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนสายขนของนะครับผมถึงบอกว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์นะครับสายขนของค้าขายนี่นะฮะเบาะสามารถพับขึ้นมาขนาดนี้ได้คุณสามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่คุณสามารถเอาเบาะมาปูวางและให้ลูกเด็กเล็กแดงคุณเป็นสนามเด็กเล่นได้เลยนะครับเบาะตัวนี้ก็ยังสามารถพับไปด้านหน้าได้อีกด้วยนะครับเป็นรถอเนกประสงค์7ที่นั่งที่ราคาไม่แพงแค่แสนต้นๆได้รถคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ชอบหรือเปล่าหาหรือเปล่าจัดไปนะครับผม ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกเม็ดไม่มีการแต่งเม็ดอาร์คไม่มีการล้มเม็ดอาร์คแต่อย่างใดนะครับผม บอดี้สวยๆ จัดกันมาให้เลยนะครับผมรีบจับรีบจองนะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆและอยู่ไม่นานแน่นอนกุญแจมีมาให้ทั้งหมด2ดอกมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันบ้างนะครับผม เรือนไมล์นะครับผม วิ่งมา 2,000 กิโลนะครับ 202,000 กิโลนะครับ ไม่ใช่ 220,000นะครับ เป็นไมล์แท้ๆนะครับผม สวยงามจริงๆ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ช่วงล่างนิ่มเงียบ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม ห้องเครื่อง สะอาดสะอ้านนะครับผม นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน คานเดิมจากโรงงานนะครับผม นี่นะครับ คานเดิมจากโรงงาน หม้อน้ำลูกค้าเปลี่ยนเป็นแบบปีเนียมมาด้วยนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้ดีนะครับลดไร้ปัญหาความร้อนแน่นอน ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่หยดไม่ย้อย มีเพียงแค่คราบเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปเท่านั้น ฝากระโปรง เดิมจากโรงงานนะครับผม สวยงามจริง ๆนะครับ ผมถึงบอกสภาพดีๆ แบบนี้มีประกันชั้นหนึ่งมาด้วยแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ แน่นอน ซื้อไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องเอาไปซ่อมแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ นั่งเนี่ยแบบเหมือนเรานั่งเก้าอี้เลยนะครับผม เที่ยวต่างจังหวัดสบาย ขนของสบาย ค้าขายสบาย มีลูกมีหลานเวลาไปส่งโรงเรียนบ้านใครครอบครัวใหญ่ เด็ก4-5 คนยัดกันไปได้สบายๆนะครับผมเนี่ยนะฮะ ขับขี่ดีจริงๆนะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำนี่นะฮะ แล้วก็วิทยุก็เดิมจากโรงงาน รถเดิมๆนะครับ คุณน้าเขาใช้งานนะครับผม ใช้งานน้อยด้วยนะครับ 202,000 กว่ากิโลนี่ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับปีรถนะครับ แล้วก็ยังมีประกันชั้นหนึ่ง ที่สำคัญ ถุงตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะ Avanza เป็นได้มากกว่าที่คิดยังอยู่เลยนะครับ book service มีมาให้ครบด้วยครับ นี่นะฮะ อันเนี้ยกระเป๋าเก็บอะไรสักอย่างของ Avanza ก็มีนะครับผม ถือว่าเจ้าของดูแลเป็นอย่างดีแล้วครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ใครที่หารถครอบครัวใช้งานในราคาแค่แสนต้นๆนะครับผม และยังมีประกันชั้นหนึ่งยางใหม่ คุณไม่ต้องเอาไปทำเลยนะครับผม สีไม่ต้องทำช่วงล่างไม่ต้องทำเครื่องเกียร์ไม่ต้องทำแอร์เย็นฉ่ำพร้อมใช้งานประกันไม่ต้องทำภาษีไม่ต้องต่อภาษีก็ยาวยันตุลา67นะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนลองดูนะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเมเทเลอร์ ย้ำแล้วครับว่าเห็นคลิปแล้วถูกใจยกหูมาได้เลย รีบจับรีบจอง ถ้าพลาดเหมือนคันที่ผ่านๆมาที่คนสนใจเยอะๆนะครับผมอย่าร้องนะครับ อย่าร้องเตือนแล้วนะครับว่าอย่าร้อง เห็นคลิปแล้วถูกใจอย่ารีบปรึกษาเมียคุยกับเมียให้รู้เรื่องก่อนปรึกษาเลยเธอเอาไหมถ้าไม่เอาก็ผ่าน ถ้าเอารีบโทรรีบจับรีบจอง พร้อมส่งสไลด์ออน 24 ชั่วโมง อยู่ไกลแค่ไหนก็ส่งได้ แต่ค่าส่งคิดตามจริงนะครับผม อยู่ไกลส่งแพง อยู่ใกล้ส่งถูก ถ้าอยากให้ค่าส่งถูกๆนะครับ ย้ายมาอยู่ใกล้ๆกรุงเทพรับรองส่งถูกแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ ไปเที่ยวไหนสบายๆขนกันไปได้ตั้งหลายคนเที่ยวน้ำตกเที่ยวทะเลสบายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ IZE USED CAR ร้านเล็กๆ หารถดีๆ คุณภาพดีๆ ราคาไม่แพงมาบริการพี่ๆ FC ทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ